สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับสาลี่ในเทปวิดีโอนี้นะคะสาลี่มาทำอยากจะให้อีกแล้วค่ะ อยากจะให้ของประจำเดือนนี้นะคะ ก็ขอโทษทีเพราะว่าเดือนนี้ค่อนข้าง late นิดนึง ก็ถ้าเกิดใครรู้เนี่ยช่วงที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสาลี่หยุดพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ไม่ได้ไปไหนนะ ก็คือเนื่องจากว่าคุณสามีเนี่ยเขาเอ่อหยุดนะคะ ช่วงปิดเทอมก็เลยอยากจะใช้เวลาด้วยกันทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดสาลี่ไปนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องทิ้งเขาให้ทำอะไรอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะเหงากันไปซะเปล่าๆนะคะ ก็เลยสาลี่ช่วงนี้คอมพิวเตอร์แทบไม่ค่อยได้จับเลย แล้วก็เลยทำให้ตอบคอมเมนต์ช้าไปอะไรไปเนี่ยก็อย่าโกรธกันแล้วกันนะคะ ก็ขอโทษด้วยช่วงนี้กำลังแบบ jet lag เลยทั้งๆที่ไม่ได้ไปไหน เพราะว่าแบบว่าสาลี่ดูซีรีส์กันแบบว่ามีซีรีส์ week อะไรอย่างเงี้ยดูกันจนถึงตีสี่ตีห้าเลยเลยประมาณนั้น แล้วก็แบบว่านอนตอนเช้าอะไรช่วงเนี้ยช่วงนี้กำลังปรับสภาพอยู่เพราะว่าตอนนี้เขากลับไปทำงานแล้วนะคะโรงเรียนเปิดเทอมแล้วกลับไปทำงานแล้วก็เลยต้องแบบว่าปรับสภาพอะไรนิดนึงนะคะ แล้วก็งานก็ยุ่งนิดหน่อยนะคะ ก็เลยทำให้อะไรมันช้าไปหมดหลงหลงลืมลืมนู่นนี่ไปมั่งไปมั่งนะคะ ก็ขอโทษทีนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะไปดูของรางวัลเนี่ยสาลี่ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะที่ให้การตอบรับวิดีโอของสาลี่เป็นอย่างดีเลย ทั้งๆคนที่ทำวิดีโอ response ด้วยนะคะ ถ้าโจรขึ้นบ้านน่ะวิดีโอนั้นก็ได้รับความตอบรับเป็นอย่างดีหลายๆคนก็มาดูมาทำวิดีโอ response กันนะคะ ขอบคุณเป็นพิเศษเลยสำหรับคนที่ทำวิดีโอเห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆ แล้วก็มาทำวิดีโอมาแชร์ความรู้มาแชร์สิ่งที่เราชอบกันนะคะ ก็ขอบคุณตรงนั้นด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามแล้วก็มาคอมเมนต์กันสาลี่อย่างที่บอกว่าถึงแม้จะตอบช้าแต่ก็อ่านทุกๆคอมเมนต์แล้วก็พยายามจะตอบทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ถ้าสาลี่หลงลืมใครไปเนี่ยมามาทวงนะโอเคนะ ทีนี้มาดูของรางวัลกันนะคะ เนื่องจากว่าสาลี่เนี่ยเก็บชั้นเก็บเก๊ะเครื่องสำอางเนี่ยเพราะว่ามันจะครบรอบปีแล้วใช่ไหมสาลี่ก็มาดูว่าอะไรที่แบบเราไม่ได้หยิบมาจับไม่ได้หยิบใช้อะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะให้คนอื่นไปบ้างนะแล้วก็ไปเจอตัวนี้เจ้าตัวนี้นะคะเพราะว่าสาลี่เก็บไว้ให้เพื่อนคนนึงแต่ว่าเขาไม่มีเวลามาเอาสักทีสาลี่ก็เลยเอ้ยเดี๋ยวสาลี่ซื้ออย่างอื่นให้เขาตอนที่ไปเจอกันละกันเลยเอาอันนี้มาเป็น giveaway ดีกว่านะเป็น palette ของ Seventeen Natural Eye นะคะสาลี่เคยเอา Smoky Eye เนี่ยมา giveaway ไปแล้วครั้งหนึ่งวันนี้มาดูอันนี้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าจริงๆแล้วชอบอันนี้มากกว่าตัว Smoky อีก เพราะว่าอะไรรู้ปะช่วงนี้สาลี่เนี่ยฮิตเอ่อ eye shadow ที่เป็นเนื้อ matte ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมี eye shadow ที่เป็นเนื้อ matte ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ ซึ่งมันจะทำให้ได้ลุคที่แตกต่างนะ ทั้งมี shimmer แล้วก็มีเนื้อ matte มันจะเป็นการเล่น texture ของตัวเนื้อ eye shadow นะ ก็จะได้ลุคที่มีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูสีชัดๆกันก่อนนะ เออสาลี่ชอบอันนี้มากๆเลย เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ใช่ไหมอันนี้ก็เป็น over eyelid นะ ที่แบบว่าทาทั่วเปลือกตาใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้เป็น everyday use ได้เลย ทาได้ทุกวันนะคะ เสร็จแล้วถ้าอยากจะ smoke มันขึ้นก็เอาเลย สอง ตัวนี้เลยนะคะอ่ะอันนี้คนที่ชนะรางวัลที่ หนึ่ง อันนี้ก็จะได้ไปนะคะ เป็นรางวัลหลักของอันนี้ไป ทีนี้ก็อย่างที่บอกว่าสาลี่เนี่ยเก็บรายละเอียดเก็บเก็บของเก็บของด้วยนะ ก็มีอันที่แบบว่าไม่ได้ใช้ แล้วน้องๆก็บอกว่าเออถ้าเกิดว่าพี่สาลี่ไม่ได้ใช้เนี่ยเอามาเป็น giveaway ให้ละกัน จริง ๆ แล้วสาลี่กลัวบางคนจะแบบเขาถือไงเป็นของ second hand อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเท่าที่สาลี่เก็บรักษาของของสาลี่เนี่ยมันก็คือเก็บอย่างดีนะคะ ถ้าใคร เออไม่ไม้ก็มาร่วมสนุกเล่น Giveaway อันนี้ละกัน อันที่หนึ่งเนี่ยสาลี่แจกไปเป็นชุดนะคะ จัดมาเป็นชุดก็คือชุดแรกเนี่ยเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ เอ่อ Revlon Custom Eye นะคะ Revlon Custom Eye เปิดมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เปิดมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆยังเห็น detail อยู่เนี่ยก็คือ detail ของมันเนี่ยเป็นคล้ายๆเสื้อสเวตเตอร์เห็นไหมคะ มันก็คือยังเป็น detail ดีๆอยู่เลยสลิก็ไม่ได้หยิบใช้อะไรมากมายช่วงปีที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าใช้มัวแต่ไปใช้ palette อื่นๆไงนะคะ แล้วเขาก็จะมีแปรงเล็กๆ อันนี้มาให้ด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆจะไม่ใช้โยนทิ้งไปก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้แปรงอายแชโดว์ของเราเองก็ได้นะ อันนี้ก็คือเป็น palette ที่สวยอีก palette หนึ่งของ Revlon นะคะ เสร็จแล้วให้ไปคู่กันก็คือจะเป็นอันนี้นะคะ เป็นลิปสติกเป็นลิปกลอสที่สามารถทาเข้ากับลุคที่จะแต่งได้เลยนะคะ เป็นของ NARS นะคะ ชื่อสีว่าเอ่อ ชิวาวานะ เคยเป็นสีโปรดของสลีมากเลย เพราะว่ามันเป็นนูดชมพูที่แบบไม่ทำให้ดูตายอะไรเงี้ย ไม่ไม่ได้ทำให้ดูป่วยนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าเอ่อมันมีเรื่องกลิ่นเข้ามาด้วยนะคะ แต่ว่าเนื้อ texture อะไรอย่างเงี้ยก็ยังดีอยู่แล้วก็ยังเต็มอยู่เลยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่รังเกียจก็มา enter giveaway ครั้งนี้ได้นะคะอ่ะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่สาลี่จะให้ไปด้วยนะคะ ก็คือเป็น ของยาทาเล็บของโซยาโซยาอันนี้นะคะ เป็นสี สีเดี๋ยวนะ โคตารินะคะ สีโคตาริแบบนี้นะคะ ทาก็ต้องทาสาม coat แล้วก็คือจะได้สีแบบในขวดเลยนะโซยาอันนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณราคา สามร้อย บาทสาลี่ซื้อมานะ เซตที่สองก็จะได้ไปอันนี้นะคะ เป็น NARS นะคะ ชิวาว่าเป็น Revlon Custom Eye สี ศูนย์สองห้า นะคะ Metallic Chic แล้วก็เป็นโซยาโคโตริอันนี้นะคะ คือเซตที่สอง ต่อมา เซตต่อมานะคะ เซตที่สามก็จะเป็น Revlon Custom Eye เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นสีธรรมชาติหน่อยนะคะ เป็นสี ศูนย์สองศูนย์ Natural Glamour Glamour นะคะ เป็นสีนี้อย่างที่บอกก็คือ detail ก็ยังจะอยู่ค่อนข้างครบนะเพราะสาลี่ไม่ค่อยได้หยิบอย่างที่บอกไปหยิบใช้อันอื่นซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วทิ้งไว้มันก็คือไม่ดีเอามา ทำ giveaway ดีกว่า เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่จะให้ไปก็คือเป็นลิปกลอสของนาเหมือนกันนะคะ สีอันนี้สีจีซ่านะ ซึ่งมันก็จะเข้ากับลุคเป็นส้มส้มนมนะคะ เป็นลิปกลอสที่เป็นส้มนมแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะคะ ยาทาเล็บที่จะได้ไปเป็นของอันนี้เป็นของเกาหลีนะคะ ชื่อแบรนด์เซม เพื่อนๆอาจจะไม่รู้จักเพราะมันมีช็อปแค่สองที่เองที่เดอะมอลล์บางกะปิกับที่เอ่อ เมกะบางนาเออนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้เข้ากันสีส้มนมพีชแบบนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือเซตนี้เซตที่ที่ที่สามเนาะ ต่อมาเซตที่สี่ก็คือเป็นเซตนี้นะคะที่สาลี่เอามาทำ tutorial ให้ดูแล้วหลายๆคนชอบ เป็นแบบว่าหวานๆอะไรเงี้ยลุคไปเดทนะคะ เป็น Jewelry Eye ของ Majorica Majorca นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ เบอร์เอ่อ พี เค เจ็ดแปดห้า นะ แล้วก็ตัวที่จะให้ไปลองใช้ด้วยก็คือเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ เป็น Smashbox นะคะ Limitless Lip Stain and Color Seal Balm สีนูดตัวนี้นะ แล้วก็ที่จะให้ไปลองใช้ด้วยก็คือเจ้านี่ค่ะ Catty Eyebrow Set ตัวนี้นะคะ เผื่อใครใช้ดีนะ จริงๆแล้วที่สาลี่บอกว่าสาลี่ใช้ไม่ดี แต่ว่าถ้าเพื่อนๆใช้ดี มันก็ต่างคนต่างอารมณ์กันนะ ต่างคนอาจจะได้ผลที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ก็ลองเลือกให้อันนี้ ส่วนสีทาเล็บที่จะได้ไป นะคะ สีทาเล็บที่จะได้ไปให้ไปสองขวดนะคะ ขวดแรกเป็นของ โอ พี ไอ โอ พี ไอ ชื่อนี้ก็คือ I Think in Pink นะคะ เป็นสีประมาณนี้ ทาสามโค้ดแล้วก็จะได้สีประมาณนี้เลย ตามนี้เลย ซึ่งสีเนี่ยคล้ายๆกับสีหนึ่งใน คอลเลกชัน Nicki Minaj นะคะ มากๆเลย สีเหมือนกันเลยนะคะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นของ อี ทู ดี นะคะ เป็น glitter สีขออนุญาตวางก่อน เป็น nail polish glitter สีชมพู glitter แบบนี้ เอาไปทาทับสีนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทาเดี่ยวๆ หรือจะทาทับสีอื่นๆก็ได้นะคะ โอเค ก็ได้ไปแล้วทั้งหมดหนึ่ง หนึ่งเซตเป็นอันนี้นะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ รางวัลที่สองเป็นอันนี้นะคะ นะ รางวัลที่สามเป็น อันนี้นะ นะคะ รางวัลที่สี่เป็น เจ้าตัวนี้นะคะ รางวัลที่สี่นะ โอเค ก็ถ้าใครไม่รังเกียจของมือสองของ second hand ของ สาลี่ นะคะ ก็มา enter อันนี้ได้นะคะ หรือถ้าใครอยากได้อันนี้เป็นอันใหม่เลยแกะกล่องนะคะ ก็ลองมา enter กันนะคะ แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดหนูได้อันอันที่สอง สามอะไรเนี้ยหนูไม่เอานะอะไรเงี้ยก็มาบอกกันได้มาคุยกันได้จะสละสิทธิ์อะไรไปทีหลังก็ได้มา enter กันนะคะ ก็เปิด enter ให้ไปจนถึง วันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะคะสาลี่เปิด Enter กันไปให้จนถึงวันที่ ห้า แล้วกันนะคะ และเดี๋ยววันที่ หก เรามาดูกันว่าใครจะได้ของรางวัลอะไรไปสาลี่ก็จะติดต่อกลับไปให้นะคะ ทีนี้มาดูกติกากันนะคะ กติกาก็เหมือนเหมือนเดิมไม่ได้ยากอะไรนะคะ Subscribe กับช่องของสาลี่ใครยังไม่ได้ Subscribe ก็กดปุ่ม Subscribe หรือสมัครรับข้อมูลข้างบนเนี้ยนะคะ ลองกดซะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยถ้าอายุต่ำกว่า สิบแปด ก็เหมือนเดิมขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่นิดหนึ่งนะคะ อันที่สามเนี่ยก็คือคอมเมนต์ด้านล่างเนี่ยจะเป็นคอมเมนต์อะไรก็ได้นะคะ เหมือนเดิมคอมเมนต์ติคอมเมนต์ชมอะไรก็ได้ แต่ว่าขอให้เป็นคอมเมนต์ที่สุภาพเท่านั้นนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มากก็มีสิทธิ์มากนะ ใครคอมเมนต์มากๆก็มีสิทธิ์มาก เหมือนเดิมค่ะ คอมเมนต์วันละหนึ่งคอมเมนต์เท่านั้นนะคะ วันพรุ่งนี้มาคอมเมนต์ใหม่ วันถัดไปมาคอมเมนต์ใหม่ คอมเมนต์วันละหนึ่งคอมเมนต์เท่านั้นนะ ใครคอมเมนต์เกินเนี่ยสาลี่ก็จะลบคอมเมนต์นั้นไปนะคะ ในวันนั้นๆก็ไม่มีอะไรมากนะคะ Giveaway ของสาลี่ก็มีเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกๆคนคงจะชอบนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องเอ่อ Vanity Taupe Box เนี่ยนะคะ กล่องความงามเนี่ยสาลี่แจกแน่ แต่ว่าจะเป็นเดือนไหนให้ติดตามรอดูกันแล้วกันนะ วันนี้สาลี่ไปแล้ว เจอกันเทปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย